สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้ากสิพาเอ่อมาเบิ่งนี่ค่ะนี่ก็คือกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ กรุงเทพอภิวัฒน์ก็คือสถานีอ่ารถไฟบราบางซื่อนะคะ สถานีรถไฟบางซื่อเอ่อเขาเรียกตอนนี้เขาเรียกสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์พะนะโอ้ยชื่อก็ม่วนม่วนนะท่านผู้ชมเมื่อนี้คุณป้าสิเดินทางลงตรังนะคะนัดกับหมู่ไว้เนาะเอ่อพอมาจากอุดรแล้วก็ต้องมาท่ารถอีกตอนค่ำค่ะนี่ก็คืนที่สองค่ะที่คุณป้าต้องเดินทางเนาะบ่มีหยังเฮ็ดค่ะก็นั่งๆนอนๆท่าหมู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้นอนค่ะเพิ่นว่าบ่ให้นอนเพิ่นว่าโอ๊ยบ่อยากอยากนอนก็อยากนอนเนาะเพราะว่าคุณป้าน่ะก็เฒ่าแล้วนะคะเนาะเดินทางแหมเออแล้วอีกอย่างก็นั่งชั้นสามมาก็บ่ได้นอนอยู่แล้วนอนบ่หลับค่ะท่านผู้ชมว่าสิหาหม้องนอนเพิ่นก็บ่ให้นอนแต่ว่าอั่นสถานที่ที่แบบว่าทันสมัยอีหลีนี่ก็โอ๊ยหม้องหม้องชาร์จแบตโทรศัพท์เด้อค่ะเด้อมีแทบทุกจุดนะคะเอออันจั่งแม่นอั่นดูดีขนาดเลยค่ะปานเมืองนอกแหม <laughs> ปานสนามบินค่ะอันสถานีรถไฟซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่งามงามแล้วก็มีหม้องให้คนนั่งพักผ่อนนั่งเล่นนั่งอิหยังจั่งซี้ก็อันมีเยอะแยะทุกจุดเลยค่ะแล้วก็ห้องน้ำก็สิมีทุกจุดห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายของอยู่ของกินก็มีเด้อค่ะเด้อก็สิอั่นราคาก็พอประมาณน่ะเนาะเพราะว่าอยู่ในห้องแอร์ <laughs> โซนสิเป็นร้านอาหารก็มีค่ะท่านผู้ชมก็เต็มเดะคนก็เข้าไปกินดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมอ่าคุณป้าก็เข็นกระเป๋าเพราะว่าคุณป้าลงจากอ่ารถไฟอั่นจากอุดรนะคะเนาะคุณป้าก็เลยเอารถเข็นมานำก็เลยเข็นใส่อ่ากระเป๋ากระเป๋าเจ้าของอะน่ะค่ะบัดทีนี้พอดีหมู่มากันแล้วค่ะบ่ายโมงก็นัดพ้อกันค่ะนัดพ้อกันแล้วเราก็เบิ่งตั๋วที่เราจองไว้นะคะเนาะว่ารถมันออกห้าโมงครึ่งอะท่านผู้ชมเราก็ต้องมานั่งท่าจั่งซี้ล่ะค่ะพู้นน่ะกำลังคนเข้าแถวนะคะเนาะอันเพิ่นบ่แม่นว่าสิไปนั่งท่าอันเที่ยวไผเที่ยวมันล็อกไผล็อกมันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี้จั่งมันทันสมัยเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นจอให้เด้อค่ะเด้อว่าเวลานี้รถสิไปไสอ่าที่นี่สถานีกลางบางซื่อโอ๊ยบ่แม่นที่นี่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ขณะนี้รถไฟขบวนด่วนพิเศษกรุงเทพเชียงใหม่
เออ
เอ่อกำลังจะออกเดินทาง
ฟูฟู
เอ่อก็ให้ทุกคนน่ะค่ะเข้าคิวค่ะเพื่อที่สิอั่นไปขึ้นรถนะคะเบิ่งแหน่ค่ะอันนี้เป็นขบวนของคุณป้าค่ะอันนี้ก็คือสายใต้ก็คือกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงตรังค่ะตรังตรังตรังจังหวัดตรังเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะเข้าคิวเพราะเพิ่นสิตรวจตั๋วค่ะว่าผู้ใดอั่นบ่มีตั๋วขึ้นบ่ได้เด้อค่ะเด้อว้าคือเข้าท่าแท้ค่ะท่านผู้ชมปานเมืองนอกเนาะโอ๊ยจั่งแม่นเกิดมาก็โอ๊ยโชคดีที่บ่ทันได้ตายเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหยังได้รู้ได้เห็นความทันสมัยอิหยังในประเทศไทยเรานะคะส่วนที่ทันสมัยก็ทันสมัยอยู่ค่ะ ส่วนที่โบราณก็ยังโบราณอยู่ก็มี เออ เดี๋ยวก็จักหน่อยก็อาจสิดีขึ้นนั่นล่ะค่ะ ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ เออ เบิ่งแหน่ค่ะนี่ค่ะ พวกคุณป้าก็ได้ตู้ที่หกนี่ค่ะเพิ่นเขียนไว้เลย ตู้ที่หกเขาก็สิเฮ็ดหมายเลขไว้ตรงข้างหน้าเนาะ เราก็เข้าไปได้เลยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิเป็นชานชาลาที่ว่าบ่ต้องปีนบันไดเลยค่ะท่านผู้ชม จะมันขึ้นสบายซะ ย่างก้าวเข้าไปเลยเพิ่นสิมีบันไดอันนั้นไว้แหม แล้วก็สิมีตัวเลขคุณป้านั่งชั้นสองพัดลม ก็สิคือรถทัวร์น่ะค่ะตู้น่ะเนาะ สิคือพัดลมน่ะ แต่ว่าอั่น เอนก็ปรับเอนก็สิบ่ได้หลายเท่าใดหั้นนะ <laughs> แต่ว่าเป็นอันรถไฟแบบว่าบ่มีแอร์หั้นนะ เออ ชั้นสองแอร์ เอ๊ย บ่แม่นชั้นสองพัดลม บัดนี้รถก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วเด้อค่ะ จากกรุงเทพอภิวัฒน์ อันหม้องนี้เป็นชั้นสองเด้อค่ะ ชั้นสำหรับรถไฟแล่นอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ คนสิบ่มี เขาสิให้คนขึ้นคนลงก็ต่อเมื่อว่ารถมาถึงรถมาจอดรึบ่รถสิออกจั่งซี้นะคะ เออ ผู้ใดมีกระปุงกระเป๋ามีรถเข็นก็ต้องใช้ลิฟต์เด้อค่ะเด้อ เจ้าหน้าที่เขาสิบอก คันผู้ใดบ่หนักก็หิ้วขึ้นไปก็สิมีบันไดเลื่อนเด้อค่ะเด้อ ว้าย จะแม่นสะดวกสบายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เมืองไทยเราเจริญพัฒนาหลายขนาดเลย โฮ้ย คุณป้าจะแม่นโชคดีหลายเด้อ เออ มื้อนี้คุณป้าก็พาหมู่พาพวกน่ะ พาน้องๆที่สิไปทำงานนำกันน่ะสี่คนค่ะ ลงไปภาคใต้ล่ะค่ะ กรุง เอ่อ จังหวัดตรังเด้อค่ะเด้อ อันนี้รถกำลังแล่นเอื่อยๆออกจากสถานีเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นสะพานสำหรับอันรถไฟเด้อค่ะเด้อ มันก็สิมีหลายช่องเนาะ หลายอัน หลายสาย เทิงเป็นอันรถไฟด่วน เอ้ย บ่แม่น เขาหยังก่อ สายสีแดง สีเหลือง สีม่วง สีอิหยังนี่น่ะค่ะ เออ เขาก็แล่นอยู่นี่คือกัน แล้วก็สายเหนือสายใต้สายอีสานก็สิแล่นมานี่คือกันค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นเวลาว่าอั่นแต่ละเวลาสายใดออก สายใดออกเขาก็สิประกาศเองนะคะเนาะท่านผู้ชม เราบ่ต้องไปอิหยัง ถึงเวลาเราก็มานั่งเก้าอี้ท่าเขาเอิ้นแล้วเขา เราก็ไปค่ะ เออ โอ๊ย สะดวกสบายเด้อค่ะเด้อ อันสถานที่ก็อลังการงานสร้างเนาะ คันผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเด้อค่ะเด้อ รถไฟซุมื้อนี้ รถไฟเดี๋ยวนี้บ่มีดีเซลรางแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็สิเป็นรถด่วน รถเร็วเด้อค่ะเด้อ รถด่วนพิเศษ เพราะว่าหยัง ดีเซลรางมันสมัยโบราณแล้วท่านผู้ชม ดีเซลรางมันจึกจึกจักจักถึงก็สั่งบ่ถึงก็สั่งจั่งซี้นะ <laughs> ตอนนี้ อู้ย พู้นน่ะพู้นน่ะ รถไฟคันอันสีแดงแดงแล่นเข้ามาแล้ว เออ คันนี้กำลังสิออกค่ะท่านผู้ชมก็ต้องไปช้าช้า เพราะว่าขบวนมันใหญ่มันยาวรู้สึกสิสิบกว่าตู้ล่ะค่ะ เพราะว่าคุณป้านั่งตู้ที่หกนี่ก็ยังบ่เห็นส้นอยู่แหม <laughs> อันนี้แม่นฮอดอิหยังแล้วน้อ
สิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
โอ้หัวหินค่ะ หัวหินค่ะท่านผู้ชม ฮอดแล้วค่ะหัวหิน
ที่ความเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสาม ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรัง
พอฮอดหัวหินเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ประกาศเด้อค่ะเด้อคนก็ลงทั้งขึ้นทั้งลงแล้วค่ะท่านผู้ชม เออก็สิอั่นจอดโดนแหน่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสิมีปัญหา ฝรั่งพ่อแม่ลูกสามคนน่ะเนาะเพิ่นลงมาแล้วเพิ่นก็แบบ อ่าเบิ่งหน้าเบิ่งบึ้งหน้าตึงหน้าบึ้ง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็คือสิเว้าภาษาอังกฤษบ่ค่อยรู้เรื่องกันน่ะค่ะ อันจักเพิ่นสิไปไสดอกค่ะอันก็บ่รู้เพิ่นแบบว่า หงุดหงิดนั่นแหม <laughs> อันนี้เบิ่งภายในก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะผู้เฒ่าผู้โอจั่งพวกคุณป้าก็สินั่งกันจั่งซี้ล่ะค่ะอันไฟนี่สว่างอยู่เบิดคืนเด้อค่ะเด้อบ่ได้ปิดเด้อคันผู้ใดอั่นบ่มักก็ต้องอั่นเอาผ้าคลุมหน้าเอา นี่ค่ะก็สิอั่นเจ้าหน้าที่ก็รถก็จอดนานค่ะจอดจอดโดนเพราะว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังคุยกับฝรั่งหั้นนะจักเพิ่นสิเข้าใจรึบ่เข้าใจก็บ่แน่ใจเนาะเออแต่ว่าอั่นฝรั่งก็นั่งหน้าหงิกหน้างออยู่หั้นแหม <laughs> คือเพิ่นอั่นจองไว้บ่เพิ่นสิไปโรงแรมใดรึจั่งใดก็บ่รู้เนาะ ก็มาฮอดนี่ก็อยู่ประมาณสาม สามทุ่มกว่าสิสี่ทุ่มน่ะค่ะ เออเนี่ยเนี่ยเพิ่นก็คุยกันแต่ว่าเพิ่นจักคุยรู้เรื่องบ่รู้เรื่องหมุนปากก็บ่รู้ <laughs> เพิ่นละเอิ้นเอาผัวไปเอาไปคุยรึจั่งใดบุย่างเข้าย่างออกอยู่รถก็เลยบ่ทันได้ไปค่ะท่านผู้ชม อันแต่สักพักก็ต้องออกแล้วล่ะว่าเนี่ยฝรั่งเพิ่นก็นั่งท่าต่อน่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราก็บ่รู้เขาจะเว้าอิหยังเนาะเจ้าหน้าที่แบบคุยหม่ำๆๆๆๆก็ไปแล้ว <laughs> ออกจากหัวหินแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมคือว่าคันนอนบ่หลับก็ได้เบิ่งนั่นล่ะสถานีอะนะคะเนาะเพราะว่าบางเทื่อก็นอนบ่หลับหรอกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าไปนำหมู่นำกันหลายคนก็คุยกันแต่ว่าบัดสุดท้ายก็มาฮอดนี่ค่ะสิเข้าสุราษฎร์แล้วบัดสว่างพอดีแหมโอ้แสดงว่าคุณป้ายังนอนได้อยู่ตั่วหนิ <laughs> คุณป้าก็ต้องนอนได้ค่ะเพราะว่าคุณป้าเดินทางจากอุดรนั่นก็บ่ได้นอนเบิดคืน มากลางวันเขาก็บ่ให้นอนก็เลยบ่ได้นอนค่ะท่านผู้ชมเอ้ยนั่ง คอพับคออ่อนอยู่จนฮอดห้าโมงแลงขึ้นรถก็บ่ได้นอนต่ออีกโอ้โฮผู้อาวุโสก็ได้เนาะ อาวุโสจั่งคุณป้าก็จั่งแม่นทรมานทรกรรมแต่ว่าก็มีความสุขหลายหลายค่ะท่านผู้ชม <laughs> ความที่มักนั่งรถไฟอะนะ <laughs> โอ๊ยบ่ได้ค่ะอั่น พอรถโค้งเนาะเบิ่งตู้ก็จั่งแม่นออนซอนเด้อค่ะเด้อแต่ว่าคันสิป่อนหัวออกไปต้องระวังเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันตราย อั่นคุณป้านี่ยื่นออกไปยื่นแต่โทรศัพท์เด้อบ่ได้อันนั้นเบิ่งก่อนว่าข้างหน้ามันมีอิหยังบ่มีเสามีเสอบ่จั่งค่อยยื่นออกไปเด้อค่ะอย่าสุไปสุ่มสี่สุ่มห้าโผล่ออกไปบ่ได้เด้อค่ะเด้ออันตราย เออจั่งคุณป้านี่เฮ็ดหยังคุณตาคุณป้าก็ต้องระวังเด้อระวังโทรศัพท์สิหล่นมือหนึ่งระวังหัวระวังคอเจ้าของหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่ารถไฟเวลามันแล่นเร็วก็อันตรายเพราะว่ามันสิมีเสา อาจสิมีสะพานจั่งซี้นะเออมัน อ่าระหว่างระหว่างเสาระหว่างสะพานเนี่ย มันสิพอดีกับตู้หั้นนะมันสิชิดกันหั้นนะเพราะฉะนั้นก็อันตรายนั่งรถไฟก็ต้องระมัดระวังอย่าสู่โผล่หงโผล่หัวเด้อค่ะเด้อ
จุ ลจอมเกล้าสอง เนี่
อ่าเด็กน้อยเด็กหนุ่มคุณป้านี่ย่างนั่งชำนาญแล้วคุณีป้าก็
ยข้ามสะพานแม่น้ำตาป
โผล่ก็ต้องเบิ่งอยู่ค่ะ <laughs>
คนละมา แม่น
<laughs> อันนี้ข้ามแม่น้ำค่ะแม่น้ำอิหยังรึตาปีบ่รึแม่น้ำอิหยังรึอันอยู่ทางอันสุราษฎร์นี่แหมโอ๊ยจำชื่อก็บ่ได้เนาะเออผู้ใดรู้ก็อั่นคิดเอาเองเด้อค่ะเด้ออย่าสู่ว่ากันเถาะเพราะว่าคุณป้าก็นั่งอยู่บนรถไฟแม่น้ำนี่คุณป้าก็มองบ่เห็นว่ามันชื่ออิหยังบ่เห็นป้ายแหม
แม่น้ำตาปี
เออแต่ก่อนสิเข้าสุราษฎร์นี่ล่ะค่ะเนี่ยสิแม่น้ำนี่เนาะก่อนสิเข้าสุราษฎร์เออคุณอ่ารถนี่ก็สิแล่นเร็วบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าตู้มันหลายเนาะเออก็สิต้องแล่นช้าช้าเพราะว่าถนนก็สิบ่เรียบหนึ่งสองถนนก็สิคดๆโค้งๆเพราะว่าเพิ่นเข้าในเมืองนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ไปช้าช้าก็เลยได้เห็นวิวจั่งซี้ล่ะค่ะ
อ้าวพระท่านเดินบิณฑบาตเมื่อเช้า
เห็นรถแล่นเห็นพระอั่นเดินบิณฑบาตค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเทิงคนแล่นนำอืมก็เป็นวิวทิวทัศน์ยามมื้อเช้า
อนุโมทนาสา ธุ
น่าสิเป็นอ่าอำเภอพุนพินบ่ค่ะพุนพินสุราษฎร์อะเนาะก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะเด้อก็รู้สึกว่าสดชื่นค่ะสดชื่นค่ะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้หนองน้ำดอกบ่แม่นแม่น้ำอันนี้ <laughs> จักหนองน้ำอิหยังดอก <laughs> เนี่ยค่ะฮอดสุราษฎร์เอ่อพุนพินค่ะสถานีพุนพินนะคะอ่ากำลังสิเข้าไปในสถานีค่ะก็เลยช้าแหน่นะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะสถานีอั่นสุราษฎร์นี่ก็เอ่อแต่กี้เพิ่นก็จอดอยู่ที่พุนพินนะคะเนาะเพิ่นบ่ได้เข้าในตัวสุราษฎร์เนาะเออแต่ว่าก็ใช้พุนพินนี่ล่ะเป็นสถานีของสุราษฎร์คุณป้าบ่แน่ใจเออคันผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าก็นั่งดูอยู่แต่ว่าส่วนมากก็นอนหลับหั้นนะมีตอนนี้แหละที่ว่าคุณป้าเห็นน่ะ <laughs> ได้สว่างอยู่หม้องนี้ <laughs> เอ่อสถานีสุราษฎร์ธานีนี่ก็คนลงหลายค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าสุราษฎร์นี่ก็สิไปสมุยไปอ่าพะงันได้นะคะท่านผู้ชมก็เลยมีนักท่องเที่ยวลงหลายค่ะเนี่ยเบิ่งแหน่ค่ะเขาเจ้าลงหลายอยู่เออก็จอดโดนอยู่ค่ะจอดนานอยู่เพราะว่านักท่องเที่ยวลงหลายเบิ่งแหน่เต็มอยู่ค่ะอันนี้เป็นรถสายตรังเด้อค่ะกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังเนาะก็ก็พวกเราก็ต้องเดินทางต่อเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเดินทางจนพู้นล่ะค่ะสุดท้ายเลยก็คือจังหวัดตรังเนาะเนี่ยค่ะลูกค้าอ่านักท่องเที่ยวหลายค่ะก็เลยช้าแหน่เออแต่ว่าก็กำลังออกแล้วล่ะค่ะเพิ่นสิไปสมุยไปพะงันกันน่ะค่ะก็สิต้องเช็กถามอัตราราคารถรึบ่เอ่อถามพวกแท็กซงแท็กซี่นะคะเนาะส่วนตัวคุณป้ากับรถนี่ก็สิออกเดินทางแล้วค่ะเนี่ยมื้อนี้เบิ่งดูโค้งงามงามเนี่ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่คุณป้าอยู่ตู้ที่หกค่ะท่านผู้ชมนี่ก็มาฮอดอีกแล้วค่ะนาสารค่ะท่านผู้ชมนาสารอำเภอนาสารก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเด้อค่ะเด้อนี่รถก็จอดหน่อยหนึ่งค่ะให้คนลงเด้อค่ะ
ยังของจันดีก่อนอยู่แล้ว
เสร็จแล้วก็ออกอีกไปแล้วค่ะอันอิหยังเกาะนี่รึอัน
เก่งมาก
อิหยังเกาะคลองอิหยังเกาะโอ๊ยคุณป้าจำชื่อบ่ได้อีกแล้วค่ะนี่อันอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ
จาก จาก ทั่วส่วนมากเป็นคนไทย
เป็นตำบลบ่รึเอออันคลองอิหยังเกาะคลองดีๆแหม
มีไทยมีจีนมีฝรั่งบ่ซั้น
<laughs> เว้ยจำชื่อบ่ได้คลองบุญดีรึคลองน้ำดีรึคลองอิหยังน้อ เพิ่นสิมีตลาดค่ะเบิ่งแหน่ร่มเต็มอยู่ เออ มีตลาดค่ะหม้องนี้แหม เออเช้าแล้วค่ะเป็นตลาดเช้าค่ะท่านผู้ชมโอ๊ย
โอ้ยตลาดเขาเจ้าใหญ่อีหลีเนาะ
ก็กะว่าสิแล่นลงรถไฟไปหาเที่ยวหาซื้อกับข้าวมากินก่อนก็บ่ทันดอก <laughs> แม่ค้าหลายหลายค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่แต่ว่าลูกค้าบ่ค่อยมี
พู้นตั้งแต่เราอยู่พู้นสุดพู้นเนาะ ป๊าดโธ่ อื้อฮือ โซนของกินครับโซนของกิน
อุ๊ยสะออนเนาะตลาดเพิ่นใหญ่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เออ ยามมื้อเช้าค่ะยามมื้อเช้าเพราะว่า คุณป้าเดินทาง อั่น เลยสุราษฎร์เลยนาสารมาแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอำ อ่า ตำบลรึอำเภอก็บ่แน่ใจเนาะ เออ อันนั้นล่ะค่ะ อ่า ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคุณป้าจำชื่อบ่ได้แหม <laughs> จำชื่อบ่ได้เพราะว่าบ่เห็น อ่า สุดท้ายก็มาฮอดนี่ล่ะค่ะ อ่า อิหยังเกาะค่ะ ชุมทางทุ่งสงนะคะเนาะ เพิ่นก็จอดโดนอยู่เดะค่ะ จอดโดนเพราะว่าเพิ่นให้น้ำแหม รถไฟเบิดน้ำแหม <laughs> คือสิเป็นน้ำที่ใช้ อั่น ในให้ อั่น ให้ เอ่อ อิหยังเกาะล่ะค่ะ อ่า ผู้โดยสารน่ะแหมค่ะ ที่ว่าใช้เข้าห้องนงห้องน้ำ ใช้ล้างหน้าล้างตาน่ะแหม เพราะว่าคุณป้าเห็นเขาต่อสายเข้าไปใน อั่น ใต้ท้องรถน่ะแหม <laughs> รถไฟแหม หลายตู้อยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ประมาณ อ่า ยี่สิบนาทีก็ออกแล้วค่ะเนี่ย รถออกแล้ว อันนี้จากทุ่งสงเด้อค่ะเด้อ จากชุมทางทุ่งสง เราก็สิเดินทางต่อไปถึงจังหวัดตรังนะคะเนาะ ก็บ่ไกลแล้วค่ะ เพราะว่าถึงตรังอยู่ประมาณแปดโมงครึ่ง ก็สิเลตหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ ก็สิบ่แม่นครึ่งเลยนะ ต้องเลตหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ารถน่ะเพิ่นต้อง อั่น เพิ่นมี อ่า รางเดียว บางหม้องรางเดียวก็ต้องจอดเพื่อที่สิ อ่า สิท่ากันน่ะแหม ท่ากันเพื่อที่สิสับรางนะคะท่านผู้ชม นี่ก็คือชุมทางทุ่งสงนะคะ ชุมทางทุ่งสงเนี่ย อยู่ อ่า ในเขตจังหวัด อ่า นครศรีธรรมราชเด้อค่ะเด้อ เออ เพิ่นก็สิ ก็อยู่เฉียดๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน ติดกันกับจังหวัดตรังล่ะค่ะ อั่น จังหวัดตรังก็สิเข้า อิหยังเกาะล่ะ ห้วยยอดอิหยังนี่ล่ะค่ะ ก็สิเข้า อั่น อ่า ตรังนี่ค่ะ มาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดแล้วก็ขึ้นรถค่ะ รถปุ๊กลุกค่ะ รถก็ปุ๊กลุก <laughs> เพื่อที่สิไปออฟฟิศกันค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
วางข้างในก็ได้
สี่คนเราพอดีนั่ง แต่ว่าคุณป้าต้องไปนั่งข้างหน้าค่ะ นั่งหม้องนี้บ่ได้ เต็มค่ะท่านผู้ชม รถก็ปุ๊กลุกก็เป็นตารักตารัก เปิดประตูก็เปิดข้างหน้า อุ๊ย อั่น คุณป้าเข้าไปนั่งนี่พอดีพอดี <laughs> ถึงจังหวัดตรังโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะท่านผู้ชม เออ นั่งคืนนี้ก็รู้สึกว่าได้พักอยู่หน่อยหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าได้นอนแหน่หั้นนะ นี่ๆเพิ่นให้คุณป้านั่งข้างหน้า เพิ่นว่า เอาเปิดประตูให้คุณป้า โอ๊ย เป็นลุกยุคโบราณดีอีหลีค่ะท่านผู้ชม คุณป้าก็บ่เคยนั่ง เนี่ยๆๆๆเบิ่งทรงรถเพิ่นน่ะค่ะแต่จะหัวดีเนาะตารักตาฮักดีค่ะ เออ คนก็ลงหมดแล้วค่ะก็ขึ้นรถเราก็สิเดินอันมุ่งตรงไปที่ออฟฟิศพู้นล่ะค่ะ ตำบลทับเที่ยงอำเภออ่าจังหวัดตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะเนาะเพื่อสิต่อลงไปทำงานต่ออีกอีกหม้องหนึ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เป็นการเดินทางที่ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเด้อค่ะเด้อระหว่างรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์จังหวัดตรังเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดอยากนั่งก็ลองไปนั่งสิจองโทรจองหรือสิไปจองเองก็ได้เด้อค่ะเด้อเออเพราะว่าสะดวกสบายแล้วซุมื้อนี้นะคะเนาะเออแล้วก็รถไฟก็บ่แพงค่ะก็ชั้นสองชั้นสามมีเบิดล่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่ผู้มักปกติคุณป้านั่งชั้นสองนอนแอร์แต่ว่างวดนี้คุณป้านั่งชั้นสองนั่งพัดลมนะคะก็เลยได้เห็นวิวทิวทัศน์แหน่
ต้นไม้สีเหลืองสวยจริง
แล้วก็คนแม่ค้าแม่ขายก็เป็นสัญลักษณ์ของรถไฟนะคะเนาะเพิ่นก็สิขายของนั่นล่ะค่ะก็ม่วนดีค่ะผู้ผู้ใดบ่เคยได้สัมผัสวันนี้ลองมาสัมผัสเบิ่งเด้อค่ะเด้อรู้สึกว่าสิม่วนและสนุกมีความสุขแหมคุณป้ามักหลาย
ฝรั่งเขาก็ชอบ
<laughs> สะดวกปลอดภัยนำค่ะท่านผู้ชมถึงสิช้าหน่อยหนึ่งก็อย่าไปซีเรียสมากเนาะโอเคค่ะคลิปนี้คุณป้าก็สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้คุณป้าแหน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาได้ค่ะคุณป้าพาอ่าสิได้แนะนำสิได้นั่นกันเนาะค่ะเนาะเอ่อดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะเด้อเบิ่งคลิปคุณป้าแล้วก็ให้สุขภาพดีทุกคนแล้วก็โชคดีทุกคนเด้อค่ะเด้ออ่าเฮาสิพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลก์กดนิ้วโป้งให้แหน่เด้อแล้วเบิ่งซื่อๆบ่ได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> กดนิ้วโป้งให้คุณป้าแหน่เป็นกำลังใจคุณป้าแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันนะเออก็กลับมาเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุณป้าสิบ่ไปไสเนาะเอ่อขอให้โชคดีทุกๆท่านเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ